เดินทางแล้ว ดูดิหมอก <laughs> เห็นป่ะไม่รู้หงายกล้องเฉย ฟ้าอึมครึมมาก ไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกลืมสะดุ้งตื่น โอ้ แต่ก็ไม่ได้สาย ลืมไง กล้องวงจรปิดอะไรมันชอบปลุกทุกเช้าเลย ปลุกอยู่ได้ปลุก แป๊กแป๊กแป๊กอยู่ได้จนแบบ ฉันเองแกจะเตือนอะไรฉันหนักหนา ฉันเป็นคนขยับเอง เหมือนจะง่วงว่ะ ขาไปไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวขากลับแหละต้องง่วงแน่ๆ ไม่เป็นไรหรอก เรามีตัวช่วยอะไรวะ มะนาวซี่ หั่นแล้วก็เคี้ยวเลย ใครหั่นให้ ขับรถกันละกันนะ อยู่ในเขา มันซึกซัก เดี๋ยวอันตรายคนอื่นด้วย สถานีแรกเหนียวละ มันไม่ได้ง่วงนะ แต่มันเหนื่อยๆกินกาแฟดีกว่า แล้วก็ขนมปังอะไรนิดหน่อย มันนี่ยังไงอ่ะ มันแบบไม่สดชื่น โอเค ไปยิงยาวเลยจ้า ลืมกดตังค์อยู่ดี เพิ่งรู้ว่าตัวเองแต่งตัวแอบเซ็กซี่ เพิ่งดึงเสื้อมาปิดนมเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีอะไรให้รองท้องบ้าง ความจริงเราเอาขนมมาเยอะเหมือนกันนะ แต่มันเป็นแบบเหมือนมันจะไม่คาวอ่ะ อยากกินคาวๆหน่อยเนาะ อ่ะ ซื้อของก่อน มาก่อนออกตัว เราลองท้องด้วย เดี๋ยวลุยสวนนี้ เราชอบกิน แล้วก็ black coffee ไม่น้ำตาล น้ำเปล่า แล้วมา unpack ดูเปิดกระเป๋าเรากัน เรามีความเป็นแม่สูงอะเนาะ ต่อให้ไปไหนคนเดียวเราก็จะแพ็คของดูในกระเป๋าเราอะไรบ้าง อันนี้คือของสุดใช้ส่วนตัวนะ พวกยาเยอะผ้าน้ำมันน้ำไหมลูกอม สเปรย์ฉีดคอ แอลกอฮอล์ ทิชชู่เปียก บาบาบา นี่เป็น Fresh Dose เพราะว่าไม่ได้เอาแบบวิตามินเม็ดอะไรใดๆมา ก็เดี๋ยวมากินใส่น้ำเนี่ยแหละ น้ำเย็นอีกขวดหนึ่ง ขาดไม่ได้ เผื่อปวดท้อง ขนมข้าว แก้ง่วง บาร์บีคิว ขนมเปี๊ยะ ขนมหวาน แล้วก็อันนี้เป็นช็อกบอล เอาไว้ล่างสุด เพราะว่าเพื่อมันละลาย ก็ชิฟฟ่อน เดี๋ยววันนี้กินชิฟฟ่อนรองท้องด้วยกับลุยสวน ค่อยๆแกะ เอาเฟสโดสเอาไหนก่อนดีวะ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอันนี้บีบใส่แก้ว กาแฟเลย เริ่มต้นจากการจิบก่อน เดี๋ยวมันล้น มันไม่มีน้ำตาลนะจ๊ะ ไม่กินน้ำตาล น้ำอะไรวะ อ๋อ น้ำเปล่า นี่คือจิบใช่ไหม เดี๋ยวใส่เฟสโดที่ดูนะ มันต้องใส่ เพราะว่ามันจะได้อร่อย ได้อร่อยเลยเหรอ เพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรมาเลย จะเป็นวิตามิน อ่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน หอมมาก เอาจริงๆกับน้ำเปล่าก็ได้นะไม่ต้องเป็นน้ำมีรสชาติกับผมอันนี้เรากินกาแฟไงเราก็เลยใส่กาแฟแค่นั้นเหตุผลไม่มีอะไรละ เพิ่มการไม่เสียเวลา อะไรง่าย แล้วก็มาแกะน้ำจิ้มด้วย เสร็จแล้วก็จะได้ออกเดินทางต่อ เวลาจะกินเสร็จเราจะได้ไม่เลอะมือเลอะไม้เหม็นขับรถ ทิ้งไปเลยทีเดียวนะจ๊ะขยะขยะเลย ไม่ลงก็ได้ ประมาณนี้ก่อนจะกินแล้วนะจะดูเหรอไม่ต้องดูหรอกแค่นี้ เพิ่งรู้ตอนลงรถมาแปรงฟันที่ร้านหมอเลยว่ากาแฟหกใส่แมส ว่าทำไมมันหอมๆวะ Let's go กลับบ้านค่ะ คุณหมอไปปรับแต่งใหม่ เห็นปะฟันเนียนห่างๆข้างหลังข้างในคุณหมอกอให้ใหม่ เราจะดึงใหม่ เจ็บ ตอนนี้ปวดเลย สรุปไม่ได้ถอนนะคะ เอ้ยไม่ได้ถอนนะคะ เดี๋ยวมาใหม่ ฮ่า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 แต่คืนเข้าแล้วแหละ แต่คือ จะให้มัน สวยขนาดไหนไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไปซื้อขนมกลับบ้านดีกว่า ดูปากสีหายหมดเลย หมอลบลิปสติกฉันหายหมดเลย กลับดีกว่า ฉันตั้งใจจะซื้อขนม กลางซอย ไปสังขยาเนาะ ฉันเถียงกับตัวเองแหละ ทุกทีฉันทำอะไรฉันจะเผื่อแกตลอดไง ฉันเพิ่งพูดไปเมื่อคลิปอีโมนี่เองว่า ฉันจะไม่ลังเลไม่ลังเลไง ไม่ทำละ ไม่เผื่อละ เถียงกับตัวเองว่าจะเอาไปหรือไม่เอาไป ซื้อ ตั้งใจจะซื้อไปให้แม่อยู่แล้วไง Happy Birthday แม่เนาะ เพราะว่าเขาชอบกินตอนนี้มันหอมดีอะไรเงี้ย ก็จะซื้อไปฝากเพื่อนๆด้วย อีกสักกล่อง ให้ไปแบ่งกันกิน ปกติก็จะซื้อเผื่อเธอตลอดอยู่แล้ว แต่ทุกครั้งเนี่ย 2-3 วัน 3 รอบมาเนี่ยเราเผื่อเธอตลอดเลย เธอไม่มีเวลา ที่จะมาเอาหรือจะอะไรเลย มัน แปลว่าความสำคัญมันน้อย อันนี้ไม่ได้น้อยใจหรือน้อยอะไรนะ แต่นั่นแหละ อย่างที่บอกที่ก็เถียงกับตัวเองอยู่นั่นแหละ มันก็มีอะไรที่มันสับสนอยู่ในหัวบอกแล้ว ทุกอย่างมันไม่ smooth แต่เราก็ต้องเลือก งั้นเราไม่ซื้อละ รอบนี้ไม่ซื้อละ ไม่ทำอะไรที่มัน ยากอะขัดใจอะ ก็อยากจะให้กินหรอกนะ เราคิดว่าเธอก็คงอยากกินด้วยแหละ มันก็อร่อย เธอก็ชอบกิน แต่ก็ชวนมาแล้วนะ นั่นแหละ ช่างมันเถอะ พอมันไม่มีอะไรที่มันจะต้องมานั่งให้มันเป็นกังวลอีกแล้ว ต้องกิน อยากกินก็มากินที่บ้าน เรามีของกินเยอะมากอะเธอ คือเราไม่ได้บอกให้มัน มาเอาไปกิน ไม่ถึง5 นาทีหรอก เรา ขับลงไป10 นาที วางห้อย นั่นแหละมันคือการลำดับความสำคัญและการให้เวลา เหมือนกัน ขับไปเดิน ใช้เวลา ทุกอย่าง คือทุกอย่างมันคือการใช้เวลา มีเวลาไม่มีเวลามันขึ้นอยู่กับการให้ความสำคัญ ความทรงจำมากมาย ไม่อยากจะขอให้ เวลานี้เป็น ของเรา ไม่อยากจะถามว่าเรา รักกันได้ไหม ความจริงเข้าซอยแถวนี้ก็ได้มั้ง แต่จำไม่ได้ อยากผ่านอาชีวะด้วย ไปซอยนู้นแหละ ไม่ใช่จำไม่ได้หรอก อยากผ่านอาชีวะ งั้นไปซอยนู้นแหละ เพื่อจะได้ผ่านอาชีวะ เฮ้ แค่อยากให้รู้ที่ผ่านมานั้น ฉันคิดถึงเธอสุด หัวใจ ร้านปิ้งกับร้านข้าวตอนเย็น โอ้ เมื่อกี้ก็ผ่านร้านตัดผมประจำเธอด้วยนะ เราแค่มองไม่เฉยอะ ตรงนี้รถจะติดอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะ ซึ่งรถก็ไม่ค่อยจะมี เขียวแล้ว เขียวแล้ว ไปเร็วเร็วเร็ว นี่ลูกศิษย์เธอที่โทรมาตีหนึ่งตีสอง เธอเป็นครูที่ดีนะเป็นอาจารย์ที่ดี ลูกศิษย์รัก ลุกขึ้นมาสอนหนังสือเปิดคอมเด็กกลางดึกกลางดื่น <laughs> นึกแล้วก็ขำดี นี่ ร้านข้าวภูเขาไฟ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า ซอยหอน้อง เราก็ดื้อดันเอารถเข้าไปกันได้เนาะ นี่ที่ทำงานเรา ความทรงจำมากมาย เห็นไหม SIVC นะเขาเป็นสิ่ง DC เมื่อก่อนเป็น SVC มันซ้ำกับอะไรใช่ไหมมันเป็น SIVC มัวแต่แซวถ่ายนู่นถ่ายนี่เดี๋ยวก็เลย นี่จ้ะ ชนไปละแค่นี้แหละ ไปสั่งอาหารกันค่ะ Drive to Burger McDonald's ดีกว่า ขับไปกินไปกาแฟที่นี่ไปเลยทีเดียวจบ แล้วปวดฉี่ค่อยหยุดอีกทีเพราะน้ำมันเต็มถังจ้ะ เติมน้ำมันข้างล่างนี่มันคือดีนะ มันแค่35 บาทเองอะข้างบนนี่ไม่รู้เท่าไหร่ เคสั่งอาหารก่อนนะเข้าอุโมงค์ บัง เห็นไหมใครๆก็เอาสะดวกเหมือนเรา ก็มันดีอ่ะขี้เกียจลงไปแย่งที่จอดอีกร้อนด้วย หน้าโบท็อกละลายหมดตอนนี้คือหน้าตึงมากตึงเหมือนแบบเอาใครเอาอะไรมางัดไว้ยิ้มได้ จากที่ยิ้มได้กว้างๆ90 องศาตอนนี้เหลือ30 องศารู้สึกเหมือนคนแบบแกล้งยิ้มอะหุบปากน้อยๆ <laughs> พอไปถ่ายของเขาทำไมเนี่ย <laughs> ยังไม่เช็ดเพราะอยากให้เห็นสภาพ ไม่หมดปาก ความจริงอยากถ่ายให้ดูมากเลย แต่รถบรรทุกเยอะจัด ไม่มีมือจะจับทั้งเบอร์เกอร์ทั้งกล้อง อยากให้เห็นสภาพทุลักทุเลอ้าปากกว้างไม่ได้ แล้วแถมปวดฟันอีกเหลือ สภาพก็เลยเหลือมาเงี้ย มันเลอะไปหมดทั้งปาก มาเช็คก่อน รอดแล้ววันเนี้ย เริ่มปวดฟันมากๆแล้ว ไม่ไหวละแต่ตอนนี้ปวดฉี่มากกว่า อีกนิดนึงจะถึงแม่สอดละกำลังใกล้ละ ไม่น่าจะเกิน6 โมงเย็น เดี๋ยวค่อยโทรถามว่าจะให้ไปนอนไหน ปวดฟันต้องกินยาแน่ๆเลยปวดเยอะมากเลยรอบนี้ดึงเยอะเกินแค่นี้แหละ โหแม่ไม่ชนะใจตัวเองละ ก็ต้องเอาอะไรมาให้ตลอดเป็นแม่กาวาวหรือไง ต้องข้าเอาข้าวมาเผื่อ ข้าวอย่ามาป้อน เป็นคนที่ ปากร้าย ใจหมา เบื่อตัวเอง ไปรับแม่ละ อยากดูไข่เค็มชายาไหม เห็นปะว่า ไม่รู้ว่าเห็นเหมือนกันกับที่ตาเห็นหรือเปล่า สิ่งไหนสำคัญเราจะมีเวลาให้กับสิ่งนั้นเสมอ กลับไปรับแม่แล้วนะแต่แม่มาไม่ได้น้องงอแง ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาซื้อของไว้ให้เขาก่อน ซื้อน้ำกับสังฆทานเตรียมไว้แล้วก็พวก ดอกไม้ของสดอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องของหน้างานพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน อันนี้ก็ เอาเท่าที่มีไปก่อน เอารถหรือเอาตะกร้า เอารถดีกว่าน้ำมันหนัก เดี๋ยวเราทำหน้าที่ของ แทนก่อน โอเคแค่นี้แหละเดินก่อนแล้วปวดฟันเมื่อกี้อัดยาไป2 เม็ด พาราก็แก้อักเสบด้วย โอเคเท่านี้แหละ ไม่ไหวแล้วอาบน้ำมาทากินอาหารกินยาเรียบร้อย อัด2 เม็ดเลย ตาปิดแน่ๆคืนนี้ เดี๋ยวรอผมแห้งหนึ่ง หน้าไม่ขยับแล้วเนี่ยปวดไปยันกามา เอาไม่ไหวแล้ว วันนี้พักผ่อนก่อนนะ 3 ทุ่ม แค่นี้แหละวันนี้นอนแล้วไม่ไหวแล้ว แต่พรุ่งนี้พาแม่ไปทำบุญ เช้านี้ไปรับแม่ค่ะ พาไปทำบุญวันเกิดย้อนหลังนิดหน่อยเพราะว่าไม่ได้ว่างไปพาไปเลย ยังปวดฟันไม่หายเลยเธอ สระผมแล้ว โอเค ลงไปหาคน เหี่ยวได้วันนี้สีแดงแรงฤทธิ์นิดชึ่งวันอาทิตย์ แค่นี้แหละ ระหว่างรอทุกคนอาบน้ำแต่งตัว เราก็จะมาดูแลน้องตุ้ย นอนกับเพื่อน เพื่อนบางนอนเฝ้า มันระแวงลืมตาข้างนึง น้องตุ้ย ยุงกัดเอาผ้าหมกไว้หมดเลย เอาผ้ามัดไว้ ปีนี้ไม่ค่อยพร้อมไม่ค่อยสดชื่นเลยค่ะ ดูหย่อมๆเดินกันลำบากลำบาก แต่คนมาทำบุญเยอะนะคะปีนี้ เดี๋ยวมาไหว้พระกันก่อน อยากกินขนม อยากกินกาแฟ ตอนแรกจะไปอเมซอน แต่ก็มันก็ไม่ค่อยมีขนม ก็เลยมาที่เดิม ร้านญี่ปุ่นเราเอง กลับแล้ว กินยาแก้ปวดแก้อักเสบไปหลับอยู่กับน้องแป๊บหนึ่ง ตื่นมาก็กลับเลย ไม่ต้องรอให้มันมืดค่ำย่ำดึก เย็นย่ำ ก็ไปเคลียร์ ห้องหับ ห้องมันยังรกอยู่เลยรกมากด้วย โอ้ย เก็บยังไงก็ไม่เอี่ยมสักที ถึงอยากจะลงเฟอร์นิเจอร์เนี่ย แต่ก็กลัวตอนขนจังเลย ส่งสวยเสร็จแล้วขึ้นมากินยาขึ้นมาอาบน้ำ แล้วก็เก็บผ้าข้างล่างอะทำความสะอาดข้างบนยังไม่ได้ทำ แต่ว่ามาเก็บของเฉยๆมันรก ก็เลยรู้ได้ว่า ชุดนอนหายไปชุดหนึ่งอะ ไม่เห็นนะ ไม่ได้ใส่นานด้วย ชุดสีเหลืองๆยาวๆ เหมือนตัวเนี้ย ตัวนี้มันเป็นสีเทาใช่ไหม แล้วก็ตัวสีน้ำเงิน ตัวนั้นเป็นสีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลมัสตาร์ด มันหายไปไหนวะ แต่บ้านเยอะไง ก็เลยตอนนี้เดี๋ยวให้ แม่เช็คที่บ้านนู้นก่อน งั้นก็แปลว่าร้านอะซักแล้วไม่ส่งคืนอะ อะไรแบบนั้นหรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวเราผมแห้งๆนิดนึงก่อน โอเควันนี้พอเท่านี้นะคะ คลิปวันหยุด2วันนี้ไม่มีอะไรมาก เท่านี้แหละ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะมาต่อ ด้วยคลิปอะไรอีก โอ้ย เดี๋ยวมาจัดที่นอนก่อน แค่นี้แหละ ฝันดีค่ะ